อย่างนี้ก็จะเห็นว่ามี ความสมบูรณ์ของชายหาดอยู่นะครับ ผักบุ้งทะเลก็ยังขึ้นอยู่เยอะนะครับ เดี๋ยวเราจะลงไปดูชายหาดด้านล่างกันครับ สวัสดีครับเพื่อนๆแฟนๆรายการเที่ยวกับแจ็ค จากช่องเที่ยวกับแจ็ค Channel นะครับ ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางเข้าไป ดูสถานที่ท่องเที่ยว นะครับอีกแห่งหนึ่งที่อยู่ในเขต การดูแลรักษาของกองพันรถสะเทินน้ำสะเทินบกนะฮะนั่นก็คือหาดกินรี หาดแห่งนี้นะครับจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวก็ไปดูกันครับเพราะว่าผมก็ไม่เคยมาเหมือนกันแต่เขาบอกว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่เราควรจะต้องมาสักครั้งหนึ่งเดี๋ยวเราไปดูกันครับ จากจุดที่เราวิ่งเข้ามานี่นะครับเราเลยบล็อกยามที่เป็นกองรักษาการเข้ามาเรื่อยๆนะครับ น่าจะผ่านประมาณผ่านมาแล้วประมาณสัก ตอนนี้ก็ประมาณสักหนึ่งกิโลเศษๆนะฮะเดี๋ยวเราก็ไปถึงปลายทางแล้วคงจะทราบว่ากี่กี่กิโลนะครับ จากบล็อกยามเราก็ตรงมาเรื่อยๆนะครับมีโค้งตามถนนบ้างเล็กน้อย นะครับ น่าจะอยู่ด้านหน้านะครับ ไม่น่าจะไกล นะครับ อ่าก็คือด้านหน้านี้นี่เองนะฮะหาดกินรี วิ่งมาประมาณสักสองกิโลกว่าๆนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปดูสำรวจกันไปสำรวจดูกัน นะครับว่าหาดนี้เป็นอย่างไรนะครับ หาดกินรีอยู่นี่เอง เห็นไหมครับ มีจุดที่นั่งของนักท่องเที่ยวเดี๋ยวเราลงไปดูกันครับ หาที่จอดรถตรงนี้นะครับ ตอนนี้เราก็จอดรถแล้วนะครับเดี๋ยวเราลงไปสำรวจกันณที่แห่งนี้ก็คือที่หาดกินรีนะครับ หาดกินรีซึ่งเป็นชายหาดที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่นักท่องเที่ยวนิยมที่จะมาพักผ่อนกันอยู่ในความควบคุมดูแลของกองพันรถสะเทินน้ำสะเทินบกนะครับ จากที่ ถนนสามหนึ่งสองหกนะครับที่เป็นด่าน รักษาการนั้นเข้ามาประมาณประมาณสักสามกิโล สามกิโลเมตรเศษๆเราก็จะมาถึงที่จุดนี้นะครับ ตรงนี้ก็คือหาดกินรีเดี๋ยวตอนนี้เราจะให้ดูบรรยากาศด้านหลัง นะครับอันนี้เราเราขอให้ดูบรรยากาศด้านหลังก็คือที่ที่ตัวหาดก่อนนะครับเดี๋ยวเรา หลังจากที่เราแนะนำรายการพอควรแล้วเดี๋ยวเราจะถ่ายภาพจากวิวของทะเลที่อยู่หลังหลังกล้องไปทั้งหมดให้กับเพื่อนๆแฟนๆรายการได้รับทราบรับชมกันนะครับเดี๋ยวตามไปดู บริเวณ รอบๆบริเวณนี้ก่อนครับว่ามีอะไรที่น่าสนใจอย่างไรนะครับตามไปดูเลยนะครับ <laughs> อันนี้เราก็จะให้ดูบริเวณรอบๆนี้ก่อนนะครับ เราจะเห็นได้ว่าบริเวณชายหาดกินรีนี้นะครับก็ยังมี ยังมีส่วนที่เป็นชายหาด นะครับ ยังมีส่วนที่เป็นหาดทรายให้เราลงไป นะครับสัมผัสแล้วก็เล่นน้ำได้อยู่นะครับ ตรงนี้ นะครับแนวแนวนี้ก็ยังแม้ว่าจะได้รับการกัดเซาะไปแต่ว่าก็ยังมีพื้นที่ที่เป็นชายหาดให้เราได้ลงไปสัมผัสกันอยู่นะครับ เห็นไหมครับ ก็จะมีชายหาดที่ ที่มีระยะทางที่ยาวไกลนะครับน่าจะเป็น หลายกิโลเมตรอยู่นะครับที่โค้งไปตามเป็นเป็นโค้งไปตามอ่าวนี่นะครับ ยังสามารถที่จะไปสัมผัส ตัวชายหาดลงไปเล่นน้ำลงไปเดิน สัมผัสกับตัวพื้นทรายได้นะครับ จากจุดนี้ที่เรามองออกไปด้านหน้าโค้งๆไปทางซ้ายนู่นนะครับก็จะเป็น แนวของ ฝั่งของ ท่าเรือจุกเสม็ดนะครับแล้วก็ไปทางอ่าวสัตหีบดงตาลนะครับ นะฮะก็จะก็คือโค้งไปตามชายฝั่งที่เราเห็นอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูสถานที่ที่น่าสนใจบริเวณนี้นะครับว่ามีอะไรบ้าง ตามไปดูกันเลยครับ นี่ก็มีร่มพุทรานะครับมีร่มพุทรา มีร่มพุทราให้นั่งพักผ่อน นะครับ มีร่มพุทราให้นั่งพักผ่อนหย่อนใจรับลมทะเลนะครับ จากจุดนี้ก็จะเป็นจุด บริการนักท่องเที่ยวที่เป็น เครื่องดื่มนะเครื่องดื่มต่างๆนะเครื่องดื่มต่างๆร้านกาแฟ นะครับ รสชาติกาแฟเป็นอย่างไรเดี๋ยวค่อยชิมกันนะครับตอนนี้เราเก็บภาพบรรยากาศ ของชายหาดที่แห่งนี้ก่อนนะครับ อย่างนี้ก็จะเห็นว่ามี ความสมบูรณ์ของชายหาดอยู่นะครับ ผักบุ้งทะเลก็ยังขึ้นอยู่เยอะนะครับ เดี๋ยวเราจะลงไปดูชายหาดด้านล่างกันครับ นะครับอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของชายหาด นะฮะลักษณะของชายหาด นะครับ ก็เหมาะนะครับ เหมาะมากๆเลยนะครับที่เพื่อนๆแฟนๆรายการ นะครับ จะหาอากาศ เข้ามาพักผ่อนนะครับ เพราะว่าบางครั้ง บางครั้ง หาดที่อยู่ด้านนอกนะครับก็คือไม่ว่าจะเป็นเตยงามนางรำนางรองนะครับนักท่องเที่ยวเยอะ นะครับอันนี้ก็จะเป็นจุดอีกจุดหนึ่งที่เราสามารถมานั่งพักผ่อนตากอากาศมารับลมทะเลแล้วก็สามารถเล่นน้ำทะเลได้นะครับ ลักษณะของ เราลองสังเกตดูนะครับพื้นชายหาดนี่จะค่อยๆ slope ลงมานะครับจะค่อยๆ slope ลงมาเพราะนั้นน้ำไม่ลึกนะครับตรงนี้น้ำไม่น่าจะลึกนะครับ เพราะนั้นในในทุกๆจุดก็จะมีการทำ เครื่องหมายบอกไว้ นะว่าจะลึกขนาดไหนก็ดูที่ลักษณะของทุ่นลูกโป่งนะทุ่นลูกโป่งสีเหลืองๆอย่างนั้น นะทุกที่ก็จะทำเครื่องหมายบอกไว้เพราะนั้นนักท่องเที่ยวทั้งหลายก็พยายาม เที่ยวแล้วก็ลงไปเล่นน้ำอย่าให้เกินจุดที่เขา วางเครื่องหมายไว้นะครับ เนี่ยฮะ เห็นไหมครับชายหาดยังมีระยะทางที่ยาวไกลอยู่นะครับรองรับนักท่องเที่ยวจะ มาลงเล่นน้ำได้เลยนะครับ ดูนะครับตอนนี้ อันนี้ เพื่อนๆแฟนๆรายการลองสังเกตอ่าลองสังเกตอ่าบริเวณที่ชายหาดดูนะครับ ตอนนี้เราจะเห็นว่า <coughs> ขอประทานโทษ อันนี้เราจะเห็นว่าลักษณะของพื้นถนนด้านบนนะฮะ นะครับลงมาตรงนี้ จากจุดเนี้ยเราเห็นได้ว่าบริเวณชายหาดนี่ยังมีความ slope ค่อยๆลดระดับ ค่อยๆลดระดับลงไปนะครับเพราะฉะนั้นจุดนี้ก็น้ำจะไม่ลึกนะครับน้ำจะไม่ลึกในการที่เราจะลงไปเล่นน้ำกันนะครับเราจะลงไปเล่นน้ำกันก็ สามารถลงไปเล่นได้เนื่องจากว่ายังไม่ถึงจุดที่น้ำลึกน้ำลึกต่างๆอัน จุดที่น้ำลึกเขาจะทำเครื่องหมายบอกไว้นะฮะอาจจะเป็นทุ่นลอยต่างๆนะครับ นะครับ ลักษณะของชายหาดก็จะมีความยาวนะครับไปตาม อ่าวนะฮะ อีกอ่าเป็นระยะทางที่ยาวไกลมากนะครับสามารถที่จะรองรับนักท่องเที่ยวได้เยอะ ดังนั้นตรงนี้ก็น่าจะเป็นทางเลือกหนึ่งนะฮะทางเลือกหนึ่งของนักท่องเที่ยวเพื่อนๆแฟนๆรายการ ที่จะมาพักผ่อน นะครับในสถานที่แห่งนี้นะครับ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ ตรงนี้ถ้าเรามองจากด้านหน้าไปตามทางโค้งเรื่อยๆนี้ก็จะไป อ่ามันก็จะไปออกทางพวกหาดนาง หาดนางลำ นะฮะหาดนางลำแล้วก็ อ่าวดงตาลนะครับ จากนี้ออกไปทางด้านหน้าซ้ายมือนู่นลิบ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 นู่นนะครับ เพราะนั้นตรงนี้ก็เป็นอ่า หาดกินรีนะฮะเป็นทะเลหาดกินรีที่อยู่ใน อ่าความดูแลความเรียบร้อยของกองพันรถสะเทินน้ำสะเทินบกนะครับ เราจะดูชายหาดที่สวยงาม เห็นไหมครับ พื้นที่ของชายหาดยาวไกลครับสามารถลงเล่นน้ำได้นะครับ ตอนนี้เราก็จะเดินขึ้นไปข้างบนนะครับ ขึ้นไปด้านบน ในระดับพื้นที่เสมอกับถนนนะครับ เรามาดูกันว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะ อันนี้ก็เป็นร้านโคโคเลนเฮาส์นะครับ เป็นร้านขายอะไรน่าจะเป็น เกี่ยวกับ พวกเครื่องดื่มกาแฟต่างๆนะครับ วันนี้ก็ปิดทำการเนาะวันนี้ปิดทำการ นี่ก็เป็นร้านกาแฟเนาะ ก็มีบรรยากาศที่ร่มรื่นดีนะครับ นี่ก็เป็นทางที่เราเข้ามานะครับ ทางที่เข้ามาเมื่อกี้นี้จากบล็อกยามตรงเข้ามาประมาณสามกิโลนะครับ ก็จะมาออกสามแยกนี้ นะครับ อันนี้ก็เป็น เช็คเขาเรียกอะไรอ่ะ จุดเช็คอินเนาะ จุดเช็คอิน จุดเช็คอินของหาดกินรีนะครับก็แต่งไว้สำหรับ คนที่มาแล้วก็ถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึกนะว่าเราได้มาถึงหาดกินรี <laughs> อันนี้ตัวอะไรไม่ทราบขี่รถ chopper นะ อันนี้ก็เป็นร้านค้านะครับอันนี้ก็เป็นร้านค้าใน ขายสินค้าบริการนักท่องเที่ยว อันนี้โทษนะครับเปิดวันไหนฮะหรือเปิดทุกวัน
เปิดทุกวันค่ะ
แต่ว่านักท่องเที่ยวมาเยอะ
วันเสาร์อาทิตย์
เยอะมากไหม
ก็เยอะนะ เริ่มเยอะ เยอะอยู่ค่ะ
มีมีที่ลงฮะเขาเขาลงน้ำได้ไหม
ได้ค่ะ
อ๋อลงน้ำได้ใช่ไหมฮะ
ได้ค่ะ ลงน้ำได้ปิ้งย่างได้
อ๋อ อ๋อ
แต่ยังไม่มีห้องพักนะคะ
ยังไม่มีห้องพัก
ไม่มีห้องพักค่ะ
อ๋อแล้วเมื่อมีโครงการไหมฮะ
อ่าอนาคต อีกหลายๆปีอยู่
อ๋อยังไม่มีห้องพักแต่ว่ามาเช้าเย็นกลับมานั่งปิ้งย่างกิน
ค่ะใช่ค่ะอ่าทีมแสงตะวันเขาก็เชิญออกจากหาดแล้วค่ะ
อ๋อดีนะไม่เป็นไรเดี๋ยวลงรายการคนได้รู้จักอันนี้เป็นเป็นร้านค้าของอ่า
อ๋อ ร้านสวัสดิการในกองพัน
ร้านสวัสดิการของกองพันรถสะเทินน้ำสะเทินบก
ใช่ค่ะ
อ๋อครับผมมี
ก็จะมีร้านกาแฟ
มีร้านกาแฟ
ร้าน ร้านขายเครื่องดื่ม แล้วก็มีร้านขายอาหารตามสั่งอยู่ร้านหนึง
แล้วน้ำลึกไหมฮะ
เอ่อลักษณะของหาดจะจะเป็นแบบเนี้ย
ค่อยค่อยๆสโลปลงไป
แต่ก็ไม่ลึก แต่คือคือลักษณะเขาจะลงแบบเนี้ยแล้วก็แบบแบบเนี้ยไปเขาจะไม่ค่อยๆไปอย่างเงี้ย
อ๋อ ชัน ชันไปแล้วค่อยไป slope ด้านล่าง
ค่ะ ก็ก็ไม่ลึกมาก
อ๋อโอเคโอเคเพราะฉะนั้นเพื่อนเพื่อนแฟนๆรายการเผื่อมาเที่ยวที่นี่ซึ่งเป็นหาด
ค่ะ
ท่องเที่ยวแห่งใหม่นะครับก็ มาซื้อสินค้าบริการที่นี่ได้นะครับ เครื่องดื่มต่างๆนะครับ เครื่องดื่มต่างๆเราก็มาซื้อกัน นะครับ ครับตอนนี้เราก็อยู่บริเวณที่ร้าน ขายเครื่องดื่มนะครับขายเครื่องดื่มของทาง หาดกินรี ซึ่งหน่วยงานที่ดูแลก็คือ กองพันรถเทินน้ำเทินบกนะครับ ก็เป็นจุดที่นั่งพักผ่อนมีกาแฟสด มีเครื่องดื่มนะครับที่นี่อย่างที่ทราบเมื่อจากเมื่อสักครู่นี้แล้วนะครับว่าเออเป็นสถานที่เปิดแห่งใหม่ท่องเที่ยวเปิดแห่งใหม่ยัง ไม่มีที่ที่พักที่เป็นนอนค้างแรมได้นะครับก็มาเช้าเย็นกลับ นะครับมาเช้าเย็นกลับแล้วก็ ปิ้งย่างได้สถานที่ที่เป็นชายหาดก็ ยังอ่ายังมีระยะทางที่ยาวไกลที่สามารถที่จะลงไปเล่นน้ำกันได้น้ำ นะครับชายหาดที่นี่น้ำก็สะอาดนะฮะน้ำสะอาดน้ำใส ทรายสะอาดเช่นเดียวกัน นะครับก็ ลองลองดูนะครับว่าจุดนี้น่าจะเป็นจุด ทางเลือกแห่งใหม่ให้กับนักท่องเที่ยวที่จะมาพักผ่อนตากอากาศ นะครับ นะครับ อ่าอันนี้ก็เป็นจุดนะครับด้านหลังนี้ก็เป็นเคาน์เตอร์กาแฟนะครับของ อ่า ที่บริการกับนักท่องเที่ยวนะครับพอดีวันนี้จะไม่ได้ทานกาแฟ <laughs> เครื่องทำกาแฟเสียนะครับเพิ่งจะเสียวันนี้นะเข้าใจว่าน่าจะเกิดจากพวกไอน้ำทะเลต่างๆนะครับ เดี๋ยว หลังจากวันนี้แล้วเขาซ่อมเสร็จ นะครับเพื่อนๆแฟนๆรายการเข้ามาเที่ยวสถานที่อย่างนี้ นะครับแล้วก็มาแวะชิมกัน <laughs> วันนี้เดี๋ยวได้ไม่ได้ทานกาแฟ ไม่ได้ทานกาแฟสดที่นี่นะครับ <laughs> ครับจากจุดนี้ จากจุดนี้นะครับเราก็ มีห้องน้ำไว้บริการกับนักท่องเที่ยวด้วยนะครับห้องน้ำก็จะมีห้องน้ำห้องอาบน้ำห้องน้ำห้องสุขาก็รวมอยู่ในที่เดียวกันนะครับ แยกเป็นของบุรุษสตรีนะครับ บุรุษสตรีฝั่งหนึ่ง บุรุษฝั่งหนึ่งสตรีฝั่งหนึ่งนะครับ ที่อาบน้ำนะครับ เนื่องจากว่าสถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวใหม่ๆเลยนะครับ นะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ ก็ทุกสิ่งอย่างก็กำลังเริ่มดำเนินการกันนะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นของสุภาพสตรีนะครับ สองห้องนะครับสองห้อง ซี่ก็สองห้องนะครับบุรุษหนึ่งบุรุษบุรุษสองห้องสตรีสองห้องนะครับ วันนี้ ไปถ่ายได้นะครับเพราะว่าไม่มียังไม่มีผู้คนเข้าไปนะครับ ฝั่งผู้ชายมีห้องเดียวนะครับ สุขาห้องอาบน้ำ นะครับ ครับตอนนี้ก็มาถึงช่วงท้ายของรายการแล้วนะครับ วันนี้เราก็ได้พา ท่านผู้ชม เพื่อนๆและก็แฟนๆรายการนะครับมาเที่ยวชมมารู้จักสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ก็คือหาดกินรีแห่งนี้นะครับ หาดกินรีแห่งนี้ด้านหลังนะครับหาดกินรี ดังนั้น ก็ทางรายการ หวังใจว่า จุดนี้นะครับน่าจะเป็นจุดที่นักท่องเที่ยวนะครับ จะได้มาพักผ่อนตากอากาศ ได้รับความสุขใจกลับไป นะครับก็สุดท้ายนี้ก่อนที่จะจากกันในวันนี้นะครับก็ขอฝากเพื่อนๆแฟนๆรายการ ท่านผู้รับชมนะครับได้โปรดช่วยกด ติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดรูปกระดิ่งให้กับทางช่องรายการด้วยนะครับ เพื่อที่ว่าเมื่อเวลาเรามีสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ๆ หรือว่า คลิปรายการที่น่าสนใจมานำเสนอทางช่องรายการจะได้ไม่พลาดการรับชมกันครับสวัสดีครับขอให้ท่านเพื่อนๆแฟนๆรายการทุกท่านโชคดีมีความสุขทุกๆท่านนะครับสวัสดีครับ ครับ อตอนนี้ก็เสร็จสิ้นการถ่ายทำรายการเที่ยว หาดกินรีจากช่องรายการเที่ยวกับแจ็ค Channel แล้วนะครับก็เดี๋ยว ก็ฝากเพื่อนๆแฟนๆรายการนะครับ หากมาเจอช่องวิดีโอนี้ ชอบใจคลิปชอบใจสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ๆที่เราแนะนำไปก็ขอความกรุณากรุณากด Subscribe กด รูปกระดิ่งกดไลค์และก็แชร์ให้กับทางช่องรายการด้วยนะครับจะเป็นพระคุณอย่างยิ่ง ขอให้เพื่อนๆแฟนๆรายการทุกท่านโชคดีมีชัยปลอดภัยจากโรคไข้ระบาดไข้โควิดนะครับสวัสดีครับ